สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ เราก็จะมาคุยเรื่องเฟซเราที่โดนแฮ็กนะคะ คืออันนี้อาบน้ำเสร็จนะคะ นอกเรื่อง ยังไม่ได้เป่าผมนะคะ คือเราจะมาคุยเรื่องเราโดนแฮ็กเฟซนะคะ มันมีหลายคนนะคะที่เขามาบอกว่า ไม่เห็นเป็นไรเลย เดี๋ยวไปสร้าง เฟซใหม่ก็ได้ เฟซเขา ให้สร้างได้เป็นร้อยอัน ก็คือเราเข้าใจนะคะ ว่าสร้างได้ใหม่ แต่ถ้าคุณไม่ได้มาอยู่ตรงนี้มาทำตรงนี้ คุณไม่เข้าใจหรอกค่ะ คนที่เขาเปิดโหมดสร้างรายได้อะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขา สำหรับเราคือ เราเปิดโหมดได้ประมาณสามเดือนเนาะ วันยี่ยี่หกนี้ก็ประมาณสามเดือน คือเดือนแรกที่เราเปิดโหมด คุณรู้ไหม ตื่นตีห้า เบรกสองชั่วโมง ไม่เคยได้พัก ไม่เคยได้คุยกับใคร นั่งทำงาน กลับมาบ้านสามทุ่มสี่ทุ่ม ทำถึงตีหนึ่งตีสอง คุณรู้ไหมกว่าจะได้ห้าพันคน แล้วภายในเดือนหนึ่งคือ ได้เครื่องมือมา มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ แล้วที่สำคัญกว่าจะได้เครื่องมือมา เราต้องยืนยันตัวตนหน้าจริงตัวจริงของเรา เหมือนเราไปสมัครงานนะคะ เราจะไปเอารูปใบไม้ใบหญ้ามา มันไม่ได้ และตอนนั้นคือหน้าเราพังมาก ถ้าเพื่อนๆย้อนไปดูที่ หรือว่าเพื่อนคนไหนที่ติดตามเราแรกๆ ตอนนั้นเราเลิกใช้เครื่องสำอางใหม่ๆ หน้าสิวเห่อเต็มหน้าเลยนะคะ เราก็ต้องเอาหน้าเราออกกล้อง ตัวตนจริงๆเราเพื่อจะได้เครื่องมือตรงนี้มา เนาะ ยืนยันตัวตนค่ะ ระบบต้องการ ให้เครื่องมือคนที่กล้าที่จะยืนยันตัวตนค่ะ เนาะ ไม่ใช่มาพูดว่าทำไมไม่ได้ เราทำได้ภายในเดือนเดียว แต่ตอนนี้ขึ้นเป็นหลักหมื่น แล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้หมื่นเลยค่ะเรา เนาะ เราก็ต้องพยายามต่อไป แล้วอีกอย่างช่องนี้สำคัญกับเรามาก ช่องนี้ เชื่อมต่อกับ กลุ่มหนึ่งกลุ่ม ของเรา เพจสามเพจ เฟซอีก หลายอัน แต่ตอนนี้ก็คืออีกสองช่องก็คือ ทำโทรศัพท์พังก็คือไม่สามารถเข้าได้ ทำโทรศัพท์หาย มันเป็นซิมอันเก่าเนาะ แล้วช่องที่คู่กับช่องนี้ก็ ห้าพัน กว่าคน ก็โดนแฮ็กแล้วก็ปลิวไปแล้วค่ะ อันนี้เป็นช่องหลักนะคะ ช่องหลักสำคัญกับเรามากค่ะ ช่องหลักจะเชื่อมต่อกับ หนึ่ง กลุ่ม สาม เพจ สี่ TikTok ห้า YouTube คุณคิดว่าสำคัญไหม ถึงเราจะเพิ่งสร้างได้สามเดือน YouTube เพิ่งสร้างได้สิบวัน แต่ยอดคนมาดูหลักหมื่น เราสร้างเพื่ออะไร เพื่อที่จะหารายได้ เราไม่ได้สร้างให้คุณมาดึงเราเข้ากลุ่ม ไม่ได้สร้างเพื่อจะให้คุณมา มาคุยกับเรา มาโทรหา มาส่งข้อความหา ไม่ต้องค่ะ เรามีเนื้องอกเนื้อร้ายอยู่แล้วค่ะ มีเนื้องอกเนื้อร้ายอยู่ ไม่จำเป็นต้องมาเป็นเพิ่มให้เราค่ะ เนาะ แล้วช่องนี้สำคัญ ขนาดไหน เราบอกน้องวันใหม่ตลอดว่า ช่องเฟซของแม่ แม่สร้างตรงนี้ไว้ให้หนู ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น TikTok สามารถสร้างรายได้ได้ ทุกวันนี้ อย่าง TikTok อันเก่าของเราอะ ผ่านมาเป็นแบบ ห้าหกปีละ คนติดตาม แปดพัน ปิวไป ทั้งที่เรามีรายได้ค่าคอม ค่าไลฟ์สด มีคนใจดีให้ของขวัญ มีคนใจดีมาอุดหนุน เราก็ได้รายได้ตรงนั้น วันละร้อยสองร้อย วันละร้อยห้าสิบ วันละห้าสิบบาทมั่ง เราก็ได้เงินมาซื้อกับข้าวอะไรนะ แต่ถ้ามันยังอยู่ก็คือมันก็ยัง ก็น่าจะยอดติดตามเยอะกว่านั้นเนาะ แต่อันนี้เราเพิ่งมาสร้างอันใหม่พร้อมกับเฟซอันนี้ได้สามเดือน เราก็ต้องมาปั้นใหม่ ทำใหม่ YouTube เพิ่งทำได้สิบวัน วันนี้สิบห้า สิบห้าธันวาหกแปด เราเพิ่งเปิด YouTube ตอนวันที่ห้าธันวาวันพ่อ เพื่อที่จะให้เราจำได้ เราบอกน้องว่าแม่ทำตรงนี้ ทำไว้ให้หนูนะ มันเป็นสมบัติชนิดหนึ่งที่เราสามารถต่อยอดได้ สามารถสร้างได้ แล้วคิดว่าน้องอ่ะจะไปได้ดีกว่าเรา เพราะน้องเก่งคอม เราซึ่งเราไม่ได้เรียนคอมไม่เป็น อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เรา ไม่รู้เรื่อง แต่น้องก็ยังน้องเล่นคอมทุกวันน้องก็ยังคงไปได้ดีกว่าเรา เราบอกน้องว่าแม่ ปั้นช่องนี้แม่กำลัง ปูพื้นฐานไว้ สร้างรากฐานตรงนี้ไว้เพื่อให้หนู ได้ใช้ตรงนี้ต่อไป มันสำคัญมากช่องหลักของเรา อย่ามาแฮกกันนะคะ ขอร้องค่ะ อย่ามาแฮกกันเลย หนึ่งกลุ่ม สามเพจ TikTok YouTube เชื่อมต่อเฟซนี้อยู่ สำคัญ มันเป็น อนาคตของ น้องวันใหม่ที่เรากำลังสร้างไว้ให้น้อง พยายามมันเป็นมรดกชิ้นหนึ่งที่เราจะทำไว้ให้น้อง ในอนาคตที่น้องจะได้ใช้ ถ้าคุณมาแฮกแล้วมันพังไป มันก็พังไปเลยนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เราจะมาถึงจุดนี้ สามเดือนไม่ใช่ง่ายๆว่าคุณจะ ทำได้มาถึงจุดคนติดตามถึงหลักหมื่น มันไม่ใช่ง่ายๆที่เดือนเดียวแล้วคุณจะได้เครื่องมือมา มันต้องทำขนาดไหน แล้วมันไม่ใช่ช่องเดียว แล้วเฟซสามช่องอ่ะคือมันพังไปอ่ะ มันเหลือช่องนี้ช่องเดียว คุณอย่าทำเลยค่ะ อย่าทำ เนาะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเป็นชาวต่างชาติหรือคนไทยเพราะตอนนี้มีทั้งคนไทยและคนต่างชาติที่ดึงเราเข้ากลุ่ม มันก็จะมีกลุ่มคนไทยด้วยขอบอกตรงๆเลยนะคะ เปิด เฟซบุ๊ก เพื่อหารายได้ค่ะ ไม่ได้หาเนื้องอกค่ะ แล้วก็ไม่ต้องส่งข้อความไม่ต้องโทรมาค่ะ ไม่มีอะไรจะคุยค่ะ ต้องการที่จะ เอาสิ่งดีๆเราอะ เลาะหานู่นหานี่มานำเสนอมาสร้างให้เพื่อนๆแล้วก็ลง เพื่อนๆอะ ถูกใจก็เป็นกำลังใจให้เรา แล้วเราก็ใช้ช่อง สี่ช่องของเรานั้นนะ ไปคอมเมนต์ไปกดถูกใจดันช่องเพื่อนเหมือนกันไม่ใช่ดันแค่ช่องตัวเอง เราใช้ช่องทุกช่องทางเพื่อจะช่วยเพื่อนดันเพื่อนเป็นกำลังใจถ้าเพื่อนที่เป็นเพื่อนเราจะรู้ ว่าเราอะไม่ได้ใช้แค่ช่องหลักของเรานะ ไปคอมเมนต์เพื่อน ไปส่งสติกเกอร์ให้เพื่อนไปติดตามเพื่อน ช่องอื่นเราก็ ดันเพื่อนเหมือนกัน แต่มันปลิวไปแล้วเหลือช่องนี้ช่องเดียว ขอร้องนะ อย่าทำค่ะ กว่าจะมาถึงจุดนี้ถึงเป็นแค่เริ่มต้น แต่เราก็ปูพื้นฐานไว้ในอนาคต เราหวังว่าทุกคนเข้าใจ ทุกคน ถ้าได้มาฟังจะรู้ว่า อย่ามาทำกันค่ะ แล้วขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้เรา ขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างเรา เราก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อได้หรือจะพังแค่นี้ ถ้าเราหายไปก็ตามนั้น แต่ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ